สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเต้คันทรีเล่นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและตามที่สัญญาเอาไว้เลยค่ะว่าวันนี้เราจะมารีวิวน้องปากกา marker กล่องใหม่นะคะ จากดั้งเดิมที่น้ำหวานมี ยี่สิบสี่ สีแล้วก็หลายๆสีมันหายไปแล้วท่าดา สามสิบหก สีมาแล้วจ้า เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของน้ำหวานกับน้อง Morandi Acrylic Pens นะคะ เริ่มต้นไม่ใช่แย่ คือชอบสีแต่ดันไม่ชอบหัวปากกา แล้วก็ยังมีความฉงนฉงายกับระบบของหมึกของมันนะคะว่าเออกระบอกมันเป็นแบบนี้มันแค่หมุนหมุนมันก็ไปสู่หมึกได้แบบนี้มันจะทำให้แห้งไวไหมอะไรคือเราก็ยังตั้งคำถามกับเขาอยู่ จนมาถึงวันที่น้ำหวานพยายามใช้เยอะๆ เพราะว่ากลัวว่าน้องอาจจะแห้งไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอใช้เยอะๆ ก็กลายเป็นเริ่มชอบแล้วเริ่มติด ฉะนั้นก็คือณวันนี้โดยโทนสีโมรันดี้แบบนี้ถ้าไม่มียี่ห้ออื่นที่ราคาน่ารักมาน้ำหวานก็คิดว่าน้องก็คงจะอยู่กับเขาต่อไป และนั่นเลยเป็นสาเหตุให้น้ำหวานถอย สามสิบหก สีมานะคะ ก่อนจะไปรีวิวน้ำหวานขอมาสรุปนิดนึงว่าทำไมถึงชอบนะ เพราะว่าเวลาถมทับอะไรไปแล้วอ่ะมันจะทึบมากเลยเห็นไหมมากกว่า Posca ซะด้วยซ้ำน้ำหวานสามารถเอาสีขาวอะค่ะระบายทับบนสีดำได้ อย่างตรงเนี้ยคือ Posca เลยยังเห็นตัวอักษรอยู่ใช่ไหมคะแต่พอที่เป็นพวกปากกาของอันเนี้ยค่ะจะไม่เห็นตัวอักษรเลยคือมันทึบตึ๊บไปเลยนะ พอระบายทับไปแล้วมันสามารถที่จะเขียนทับได้ แม้จะเป็นคนละ feel กับ Posca ถ้า Posca ค่ะมันจะเป็นด้านๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นน้องคนนี้มันจะมีความเงากว่านิดนึงเนี่ยเห็นไหมแต่ข้อเสียของเขาคือด้วยหัวของเขาหมายถึงจากกล่องนี้นะ มันค่อนข้างแข็งค่ะ บางครั้งน้ำหวานพยายามระบายแล้วแต่มันจะไม่เนียนเนี่ยที่มันไม่เนียนเพราะว่าพอระบายปุ๊บปุ๊บไปแล้วความหัวแข็งๆมันก็ขูดขูดเอาสีออก ถ้าคุณ paint บนกระดาษน้ำหวานว่าโอเคเลย แต่ถ้าไป paint บนพลาสติกผิวที่มันเรียบๆลื่นๆนะคะจะมีปัญหาได้ก็คือระบายปืดไปอ่ะสีติด พอระบายปืดกลับด้วยความที่หัวแข็งมันก็เลยขูดสีออก ก็อาจต้องมีเทคนิคก็คือจิ้มจิ้มให้หมึกมันเยิ้มๆอ่ะแล้วก็ค่อยๆเขี่ยเขี่ยเขี่ยไปเรื่อยๆ แต่ว่าในข้อเสียทั้งหมดนั้นนะคะ ในที่สุดแล้วน้ำหวานก็หาทางออกและทางอยู่กับน้องได้ และนั่นแหละน้ำหวานรู้ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องมีน้องที่มีสีเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นดังนี้กล่อง สามสิบหก สีอันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทรวมกับพวกค่าส่งค่าอะไรแล้วก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยได้นะคะ นี่คือสีทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะคัดให้สีที่มันโทนโทนเดียวกันอยู่ข้างๆกันก่อนนะคะ ตอนนี้คือพยายามเรียงเบอร์ไปเรื่อยๆนะคะ เรียงตามเบอร์ก็ประมาณนี้นะคะงั้นน้ำหวานเริ่มในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ตั้งแต่รหัส เก้าสามเจ็ด ออกเป็นสีเทานะ จนถึง เก้าสี่เก้า นะ คือครั้งที่เราจำได้ว่าปัญหาเล็กๆของมันก็คือว่าบางสีไม่ติดตั้งแต่ต้น ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนั้นนะมันเก่าเก็บหรือเปล่านะคะ อันนี้เหมือนกับของเพิ่งเข้าโกดังแล้วน้ำหวานก็ได้เลย อาจจะมีคุณภาพที่ดีกว่าก็ได้นะ เวลามีปากกาแบบนี้นะคะ ต้องเขย่าให้สีมันเข้ากันก่อนนะ เสร็จแล้วก็ ตำตำตอกตอกๆน้องนะคะ เพื่อให้หัวมันอะชุ่มฉ่ำหมึกนะคะ นี่เริ่มชุ่มฉ่ำแล้ว หัวมันดีขึ้น แสดงว่าที่ผ่านมาที่น้ำหวานแบบบ่นกันว่าทั้งรักทั้งชังเขาเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงสินะว่าเป็นเพราะว่าอันนั้นมันเก่าเก็บเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวก็ติดแล้วว่า เอ้ยตายแล้วถ้ารู้สึกว่าหมึกมันก็เยอะแล้วแต่มันยังใสๆเหมือนกับมันไม่ค่อยเข้มข้น pigment อันนั้นแปลว่าต้องเขย่าเพิ่มนะคะ แต่ว่าเราจะจิ้มจิ้มจิ้มหัวเพิ่มเมื่อหัวมันแห้งนะคะเฮ้ยน้ำหวานรักน้องขึ้นมาเลยอะค่ะ มันมันไม่ใช่น้องที่แบบน้ำหวานจะอยู่อย่าง toxic กับน้องแล้วอะคือน้องดีมากจริงๆเพราะเขาเป็นของใหม่แล้วก็คือดีเลยอะเฮ้ย โอ้นี่ดูซะก่อนนะคะ สีอย่างสวยเลยค่ะ สรุปคือตอนนี้ความประทับใจพุ่งสูงปี๊ดมากนะคะจริงแล้วน้องดีนี่นาแต่ที่แบบเราเคยแบบไม่รักน้อง เพราะว่ามันมันไม่ใช่ความผิดของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโทนสีเขียวค่ะน้ำหวานเขียนเบอร์ก่อนดีกว่า งั้นอันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องเขย่ามากก็ยังได้แล้วเนี่ย สีน่าจะเข้าแล้วแหละ
อยากจะบอกว่าความประทับใจล้นปรี่มากค่ะ อะไรก็ตามที่เคยรู้สึก toxic กับน้องไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้น้องคือลูกรัก
บอกตรงนี้เลยนะคะว่ารักน้องกว่าเดิม คืออย่างที่บอกว่าน้ำหวานชอบโทนสีเขามาก แล้วก็หมึกของเขาก็คุณภาพดี ครั้งที่แล้วติดอย่างเดียวคือเรื่องคุณภาพหัว
แต่พอมาเจอล็อตนี้ที่เป็นของใหม่อะที่ไม่กี่ทีหมึกก็ออกมาเยอะมาก ตอนนี้น้ำหวานใช้มาเป็นอาทิตย์แล้วดีมากจริงๆ
ลืมความขมขื่นที่เกิดจากกล่องนี้ไปเลยอะค่ะ ตัวนี้นะคะจะแตกต่างจาก เก้าห้าสอง นะคะ คือ เก้าห้าสอง มันจะติดเขียวอยู่อะค่ะ มันจะไม่ใช่สีเนื้อหรือสีขาว มันจะมีความเขียวเลยแหละ แต่ทางนี้จะเป็นสีเนื้อเนื้อนะคะ น้องหวานคิดว่าพวกสายวาดรูปการ์ตูนรูปคนอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเนื้อเดียว มันมีหลายเนื้อมากเลยเนี่ย คือลงสีผิวได้หลากหลายเฉดแน่นอนนะคะ อันเนี้ยขัดใจนิดเดียวที่น้ำหวานพยายามจะลดปริมาณการใช้พวก single use plastic แบบเนี้ยพอมันมีแล้วอ้าไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะเอาไปบริจาคนะมันยืดได้เนี่ย
อัปเดตนะคะน้ำหวานก็ส่งไปโครงการวนค่ะ เขาจะรับบริจาคพลาสติกที่ยืดได้ ซึ่งการบริจาคพลาสติกให้กับโครงการวนนะคะ เขาก็จะเอาเงินไปช่วยกับมูลนิธิที่เขาดูแลเรื่องสัตว์ทะเลค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็รวมไปถึงพวกถุงไปรษณีย์ที่ยืดๆได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ bubble ห่อของด้วยน้ำหวานก็เก็บไว้ที่เยอะๆ แล้วก็ค่อยไปบริจาคตามห้างค่ะ แต่ถ้าใครจะบริจาคอย่าลืมที่จะแกะสติกเกอร์ออกก่อนจะส่งไปนะคะ
อย่าให้น้องเกิดมาแล้วตายไปให้น้องแบบอยู่แบบคุ้มๆหน่อยแต่เอาจริงๆนะมันเริ่มต้นจากลดการผลิตได้คือดีที่สุดแหละแต่อันนี้หนูก็เข้าใจว่าเออมันต้องมีถ้าไม่มีก็จะทำให้คุณภาพของปากกาก็แย่ลงเลยมันเลยเรียกว่าเป็นอารมณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะคือเรารู้ว่ามันจำเป็นต้องมีแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ awkward to use it อะไรเงี้ยและนี่นะคะเป็นพวกน้องโทนเหลืองๆค่ะเออความติงตองน้ำหวานนะคะอันนี้เก้าสามหกแต่น้ำหวานดันเอามาเรียงไว้ท้ายสุด <laughs> มันต้องอยู่อันนี้สิแต่รู้สึกดีกับน้องมากขึ้นแบบน้องจะไม่ใช่ my toxic relationship อีกต่อไปน้องจะเป็นคู่หูคู่ใจของเรา forever and never แต่น้ำหวานก็ยังคงคิดอยู่นะคะว่าถ้าซื้อมาแล้วก็ต้องคอยหมั่นใช้ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะได้ใช้บ่อยนะหวานซื้อสัก สิบสอง สี ยี่สิบสี่ สีอะพอแล้ว อย่าเพิ่งซื้อเยอะๆอะค่ะ เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ย ตัวซีลมันก็ไม่ได้แน่นเท่า Posca ในวงเล็บที่ราคาด้ามนะ ห้าสิบหกสิบ บาทอยู่ดีอะคือมันหมุนหมุนได้เลยอะค่ะ อันนี้ราคาเฉลี่ยต่อด้าม ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ ก็ถูกกว่า Posca ครึ่งครึ่งน้ำหวานรู้แล้ว เก้าสามหก เนี่ย เมื่อกี้พอมันอยู่บนในซองใช่ไหมน้ำหวานนะตาลายเห็นเป็น เก้าแปดหก คือตัวเลขสามอ่ะ พอมันมีอะไรมาขวางอะค่ะ น้ำหวานก็ตาลายๆก็มองเป็น เก้าแปด ก็เลยไปไว้หลังสุด แล้วเพิ่งมาเห็นตอนที่แกะซองแล้วว่า อ้าว เก้าสาม นี่หว่า เอาละ และนี่นะคะก็คือสีทั้งหมดของกล่องนี้ สวยมาก โมรันดี้มาก ฉันกล่องนี้นะคะถามถึงความพอใจนะน้ำหวานให้ ยี่สิบห้า เต็ม สิบ ไปเลยนะ คือสีมันสวยมากค่ะ ราคาถ้าได้ใช้ถือว่าเป็นราคาที่ดี สามสิบหก สีนะคะ อยู่ในราคา หกร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ข้อเสียเดียวเลยคือมันเป็นทรงเนี้ย มันไม่หวานต้องนั่งคุยอะ่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยพอมันเปิดอย่างนี้ใช่ป่ะน้ำหวานสามารถเห็นสีได้ชัดเจน แต่เราเราแปะชาร์ตสีไว้ก่อนนะคะ แค่มีชาร์ตสีแบบนี้ก็เผื่อจะคุยได้ง่ายขึ้น ส่วนกล่องนี้นะคะก็คงยังจะใช้อยู่เฉพาะสีที่มันยังพอมีชีวิตเหลืออยู่ แต่เราก็คงใช้กล่องนี้เป็นหลัก และแน่นอนนะคะเมื่อเราได้ swatch น้องสีมาเรียบร้อย เราก็จะมา ทำ journal กันนะคะ ต่อจากหน้านี้เลย คือจริงๆ คลิปนี้น้ำหวานอัดต่อจากคลิปของเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแค่วันเดียวเองค่ะ แต่ว่าน้ำหวานเอาไปเช็ค raw file นะคะ ปรากฏว่าพอน้ำหวานใช้ดินสอสีน้ำเงินอ่ะมันจะเห็นกันชัดอยู่นะ งั้นเราก็ไปต่อได้
ตัวนี้นะคะน้ำหวานได้ inspire มาจากการดูสารคดีค่ะ คือน้ำหวานนะไปดูสารคดีที่เขาทำกระเบื้องโมเสกนะคะน้ำหวานก็รู้สึกว่าอยากได้ journal ที่มันเป็นแนวคล้ายๆแบบโมเสกเริ่มต้นก็คือทำเป็นกรอบไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วน้ำหวานก็จะตีตารางค่ะ ตอนนี้น้ำหวานก็นับๆและอยากได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็เลยทำไว้เป็นห้าคูณสามค่ะ คราวนี้ในสารคดีนั้นนะคะ artist ก็พูดประมาณว่าการที่เขาจะปูกระเบื้องโมเสกมันจะเป็น pattern ที่มองไกลๆก็จะเห็นลายหนึ่งมองใกล้ๆก็เห็นอีกลายหนึ่งแล้วก็ยิ่งมองยิ่งเห็นรายละเอียดฉะนั้นน้ำหวานก็เลยทำให้ภาพมองไกลๆที่ว่านะคะเป็นทรง diamond shape ซึ่งถือว่าน่าจะง่ายสุดแล้วอะค่ะ ก็คือแค่ขีดเส้นทแยงมุมไปตามมุมที่น้ำหวานได้ตีตารางเอาไว้ตอนต้นนะคะ เสร็จแล้วก็พยายามให้สัดส่วนของมันนะคะ คงที่ไปเรื่อยจนจบทั้งหน้านะคะ คราวนี้มาที่เรื่องของลงสีอันเนี้ยที่ค่อนข้างแบบ crucial นิดนึงนะคะน้ำหวานก็จะลงสีส่วนที่เป็นเส้นกั้นก่อนกะว่าเริ่มตรงเนี้ยน่าจะรอดนะคะ เสร็จแล้วก็ลงสีส่วนอื่นนะคะ ที่เป็นตัว diamond ตรงเนี้ยมีการเลือกสีผิดพลาดนิดหน่อยคือน้ำหวานมองในกระดาษขาวว่าสีมันคนละเฉดเลย แต่พอเอามาลงในโฮโบปุ๊บมันดูไม่ต่างกันค่ะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อพอเราได้ทรงที่เป็น diamonds แล้วได้เส้นขีดที่เป็นแนวขวางแล้วน้ำหวานก็เลยเอาสีม่วงนะคะมาขีดเป็นเส้นแนวตั้ง สาเหตุที่ยังไม่ได้ขีดทะลุทั้งหน้าเนี่ยแค่อยากลองก่อนว่า batch แรกโอเคไหม ถ้า batch แรกโอเคค่อยทำต่อ ถ้า batch แรกไม่โอเคเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดต่อว่าทำยังไง ซึ่งมันก็ดันออกมาโอเคพอดี เฮ้ เสร็จแล้วก็เติมรายละเอียดนะคะ พวกสีที่มันเข้มกว่าค่ะ ก็อย่างเช่นตัวสีส้มเนี่ยน้ำหวานมาเติมเป็นจุดๆบางจุด อันนั้นก็คือแค่ไม่ให้สีมันดูโพลนเกินไปนะคะ แล้วก็เติมเหมือนเป็น background พื้นหลังค่ะ ส่วนที่เป็นสีที่ออกเป็นน้ำเงินอมเขียวเข้มๆด้านหลังน่ะ เพื่อที่จะทำให้ diamond สีนูดของเราอ่ะมัน pop out ขึ้นมาค่ะถ้ากรณีที่ batch แรกด้านบนมัน work นะคะ เราก็ระบายสีเดิมๆนี่แหละเป็น pattern วนซ้ำไปนะคะ กับทั้งหน้าไปเลยค่ะ ซึ่งคุณจะเห็นว่าน้ำหวานเหมือนเว้นที่เอาไว้สำหรับขีดเส้นนิดนึงเห็นไหมคะ ตรงนั้นน่ะน้ำหวานจะลงสีเหลืองอ่อน แล้วลงเป็นอันสุดท้ายด้วย เพราะว่าข้อดีของสีกล่องนี้คือต่อให้เป็นสีอ่อนมากๆ สามารถจะระบายทับสีเข้มๆค่ะ น้ำหวานก็สามารถเอาสีอ่อนเนี่ยมาตีเป็นกรอบได้นะคะ แล้วก็จะถือเป็นการเก็บงานครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นการรีวิวพร้อมกับ swatch สีเป็นอัปเดตเนาะกับน้องกล่องนี้นะคะ Guangna Morandi Acrylic Paints เรียกได้ว่าพอมันเป็นของใหม่ก็กลายเป็นตกน้ำหวานไปเต็มๆเลยนะคะ จากสมัยก่อนที่ก้ำกึ่งว่าอืมก็ชอบนะแต่นู่นแต่นี่นี่คือไม่มีคำว่าแต่แล้วคือทุกอย่างชอบหมดเลยนะคะ ทั้งสีราคาที่มันโอเค หัวปากกาที่ตอนนี้นับเรียกว่ารับได้อยู่ในจุดที่มันก็ยังแข็งอยู่นิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้แย่เท่าเดิมนะสำหรับวันนี้นะคะก็เตรียมตัวไปแล้วค่ะ ถ้าชอบถ้าชอบน้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กันด้วยนะคะ พวก social network น้ำหวานทั้งหมดอยู่ที่ description box แล้วค่ะ ใครสนใจกล่องนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ สิบสอง สี ยี่สิบสี่ สี สามสิบหก สี และ สี่สิบแปด สี เดี๋ยวน้ำหวานลง link สินค้าเอาไว้นะคะ ตรงที่ description box เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเสริมกำลังทุกๆท่านนะคะ คิดอะไรต้องการทำอะไรขอให้สิ่งนั้นเป็นไปอย่างบริบูรณ์เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you all.